โอ้ พี่เกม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 
อะไร
กลัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเทียบตี
ไปดูไม่ตาหน้า
เชื่อเอ้ยแล้วไม่โหดจังเลยที่มันมาเจ็ดทุกตัวก็เกือบทุกตัวเลยอะ
ทีมเราไม่มีหมา
โอ้
ไม่มีเลยมาสี่ก็ไม่มี
พี่
มาสี่
มัด พี่ขุน
มาสี่ก็ไม่โผล่มาเลย
พี่ขุน
พี่หุ่น
อย่าไปกลัว
ไม่ได้กลัว
เฮ้ย
เราจะขิง
ก็
ผมเล่น
มันไง
ขำ
เราจะขิงมันไงทีเราบังเอิญในทีเราไม่มีมาสักตัว
ผม
แล้วบังเอิญจริงไม่มีสักคนเลย
บังเอิญเกินทีมันโอ้โหจะเต็มมาเลยอะคือแบบเอาจริงเอาจังอะ
เนี่ยคิดผิดแล้วที่มึงตั้งชื่อว่าพรเนี่ยเครียด
เออทีมเขาเอาจริงมากอะ
เรื่อยๆ
มึงเวทปะ
ไม่เวทไม่เวทไม่เวท
ไหนไม่เอานะ
เวท เวท
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดพัดลมแป๊บเหี้ยเย็นเกิน
หนูชื่อเวทมากับมิดแล้วก็มากับท็อป
แป๊บนะ
ว่าแล้ว
ปิดพัดลมแป๊บ
ว่าแล้วได้ไม่นานได้ไม่นาน
ผมเริ่มเลทนะทุกคน
ไอ้นายระวังนะมีอีกไหนเฮ้ยก็ว่าก็จับติดแน่เลยว่ะพี่ ก็จับติดแน่เลยอะ ใครวะอ๋อ บอกว่าเพื่อนหนูพี่ขุนบอกว่าเพื่อนหนูเพื่อนหนูไปลากมา
เอาบ้านล่างอ่ะสักทีไหม
ได้
พี่เกียร์ระวังกลาง
ได้
มาแล้วมาแล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
<laughs> ก็บอกไง
แปดนะ
ได้
ตายสวย
สวย
ฮะ
<laughs>
ใครตายอะเต้เหรอ
เออเออมันเอาว่ะ
เต้เหรอ เฮ้ยเต้เอาเรื่องยังอ่ะเฮ้ยโดนยิงฟรี
เออมันเอาว่ะมันเอาว่ะเฮ้ย
เอดีเขามานำหมดเอดีเขามานำหมด เตกไอ้เหี้ย
เออมันเอาว่ะ
อย่ามาห้าวกับฉันแกฉัน
น้องไปเลยน้องไปเลย
นี่
ชอบ
พี่ถ่วงให้
อย่ามากับฉัน
เฮ้ยที่แถวเดินดูที่แถวเดินดูที่แถวเดินที่แถวเดิน
อย่ามาห้าวกับฉัน ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบอย่ามาห้าวกับฉัน
เฮ้ยแต่
อย่ามาห้าวกับฉันอย่ามาห้าวกับฉันฉันไม่ชอบ
แล้วไม่โหดจังเออ แล้วไม่โหดจังเออ แล้วไม่โหด
ฉันไม่ชอบอย่ามาห้าวกับฉัน
อะไรอ่ะ
กูบอกเลยเจ๊เฟเจอเจ๊ซอก็ตอนนี้แหละกูพูดเลย
แล้วไม่โหดจังเออทีนั้น
เร็วไหม
แล้วมัน
ฮัลโหล
นานเกินไป
เปลี่ยนปืนแป๊บ
พี่ขอเนี้ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ยังอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยช่วยตีไม่ทัน
โอ้ พี่เกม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 
อะไร
กลัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเทียบตีโอ้จะเข้าไปแกล้งเล่นๆหน่อยโอ้โห แต่ว่าไปแล้ว
พี่เลนกลางผมกดไว้แล้วพี่
ไปแหละไปแหละมันไปแล้ว
กดไม่พี่กดเล่นๆนะ โอ้แต่เขาไม่เล่นว่ะ
ไม่พี่ขุนสบายสบายพี่ขุนสบายสบายสบายเลยสบายเลย
วาย
สบายเลยฉันเอดีอะสบายเลย
แล้วไม่โอดจังเออ
เดี๋ยวเล่นเสร็จมังกรต่อได้นะ
แล้วไม่โหดจังเออ
บอกแล้วว่านี่เอดีเอดีสบาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอกกัน09เลยดิ
ก็
พอๆกัน พอกันดี
ฝีมือโปโป
<laughs> บอกกันที
บอกกันดี
หาเขาต่อไหมเดี๋ยวนี่ใครเล่นต่อไหม
ผมต่อได้เรื่อย
เรื่อย
ต่อได้เรื่อยๆเหมือนกัน
เกมอ่ะ
ๆได้
ก็ได้หมด
บอกว่าสนใจต่อไหม
เล่นกันเองสนุกกว่าเยอะนะ
ต่อไหมครับต่อไหมครับ
<chuckles>
เอ้ยโอ้ทำไมโอ้
มันรู้สึกสะใจอะเล่นกันเองอะ
เออ
อืม
ไม่
ๆระวังนะอย่ากดเฉาอยู่ป่าบน
อ่าฮะ
เออไม่ต้องถึงจันละมั้งนี่ไง
เดี๋ยวผมไปจับลิฟต์นะผมไปจับลิฟต์นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมดันกลางให้ก่อนผมดันกลางให้
อุ้ย
เชี่ย
ออกป้อมก่อน
บ้าน
พี่ไม่ติดนะ
ออกป้อมก่อน
โอ้ยบ้านโดนบ้าน
มันมาในบ้าน
ผมกดโยมูเดินไล่เลยอะ
มันมาเนี่ยมันยังกลัวเลยแต่มันมาเช็คแล้ว
อุ้ยมันมา
เช็คแล้ว
หมดได้หมดแล้ว
มันตีว่ะ
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ไปเอาเลย
เอามาเลยมาเลย
เอาเร็วเลยเอาพี่เฟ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 
ว่าไง
โอ้แฟดแฟดแฟดไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว อะไรมันฟาร์มตรงนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
เขาถูก
อะไร
ทำอะไร
มันมาฟาร์มอะไร
ของมันอ่ะ
ตามเหมือน
ไปอ้อม
เอาได้
เนี่ยเอาเลยเอาเลย
พี่ออยดีนะ
ยืนเลยดูดิ อุ้ยโหดจังเลย
ไปเดี๋ยว
แล้วไม่โหดจังเออ
ไปจะตายคิวแรกมังกร
เอานะเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าใครจะตายเป็นคิวแรก
อุ้ยไม่ตายแน่เลยอ่ะ
ไม่พี่ไม่เป็นไรพี่เป็น support
ให้ออกจากการแข่งขันคนแรกเลยอ่ะ
ดูดิ ดูดิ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 
เราออกจากการแข่งขันคนแรกเลยอ่ะโหล
เฮ้ยผมว่าผมตาย
เราอยู่เป็นอ่ะโหล
แล้วพี่ไม่เป็นไรพี่ support นะพี่ตัวเปิดนะพี่ต้องพุ่งเข้าไปหามันนะ
อ่า เคยไปเดินเล่นในป่าเขาอยู่
ตัวมึงตัวเก่งจริงนะมอนี้ที่โคตรเก่ง
เฮ้ยพี่ขุนโหเช็คถึกเกินถึกเกิน
นั่นตบทุบทีเดียวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
แล้วไม่โหดจังเลย
0 20
อะไรอ่ะนัดเดียวตาย
0 20
ยังไม่โหดจังเลย
เลย
0 20
นี่เป็นเล่นแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรนี่เลย
ไม่
ชั่วร้ายทุกคนเลยเหี้ยทีมนี้ หนักจัดอะทีมนู้นอะ0-20
แล้วไม่โหดจังเลย
เฮ้ยขอปู
เป็น
อย่าข
โอเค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 
อเล่นเก็บกับ
กองรับธรรมดามาว่ะเพื่อน
รองเท้ากบรองเท้าเก๊เฮ้ย
ว้าว
อุ้ยเยอะอ่ะ
นี่คนตายคนแรกคนตายคนแรก
ยังใจเย็น
เยอะจัง
เฮ้ยเราลองเล่นปืนนั้นบ้างดีกว่า
ปวดปะ เอา AW ก็ได้นะ
AW
นี่ไงเนี่ยโอเปอเรเตอร์โอเปอเรเตอร์เหลืออยู่
โป้งจะแหกเลย
อ้าว
โคตรเหี้ยเลยปืนที่พูดถึงคือไม่มีในแอลเลย
เหี้ย
อ้าว
อ่า
กูแตกไอ้สัส
เราเจอคนตายแล้วค่ะคุณขา
เฮ้ย
เราเจอคนตายแล้วค่ะคุณขา
ทำไมผมโดน skill จีนอ่ะทำไมไม่วางให้ผมอ่ะเสียใจว่ะ
เดี๋ยว
เสียใจไม่วาง skill จีนให้ผมอ่ะ
เอานะ
เอาเหรอดิ ต้องเปิดแล้ว
อุ้ยเขาเล็งฉันพี่ขุน
พี่ขุนเอา solo mid lane พี่ขุน solo mid lane เลย
โดนป้อมตีโดนป้อมตี
ไอ้ก็แตกคนที่สองว่ะเอ้ยกูมีเพื่อนตายแล้ว
ได้ double kill แต่โดนป้อมตีครับทุกคน
ดูนี่ดูเลือดดิ กูตามตายมากเลย
แล้วไม่โหดจังเออ
นี่เราโยนนะเนี่ยเชื่อว่าจริงๆแล้ว
ไอ้นายไอ้นายไอ้นายกดดูเลือดก่อน
การที่เราตายนี่คือเราคือโยนนะเราเล่นเสี่ยงอ่ะ
เราโยนด้วยจริงๆชนะแล้วอะไปเอาบาลอนดัน
โยนนะ แต่จริงบอลลอนยังได้บอลลอนแล้วก็จบอ่ะ
แยกดัน ผมเอาหมดทุกอย่างอะป่า
เฮ้ยเดี๋ยวรอทีมกลับก่อนดีกว่าวะทีมยังไม่ถอยกันเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เออเจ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 
เอาเลยเอาเลยเอาเจเลย
เดี๋ยว
เจ๊เลย
ไปแล้วลง
เอาที่
เดินมาเดินมาลอนเดินมาลอนเดินมาลอน
กดอันติระวังไม่มีวินโวยาสู
โอ้ยเชี่ยแล้วกู เจ็บจังอะ
นาย
ป้างจะไหม
อ้าว
อ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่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 
โอ้โห
ยี่นิดเดียว
โอ้พี่คุณ
ไปเลยไปเลย
ตายตายตายเร็วหน้าตายโดนนาทีผม
เขากลับมาโอ้ย
โอ้ไม่ตายปะทูเราตายเถอะ
แล้วไม่โหดจังเงิน
เราไม่โหดจัง
อยากมีมานาว่ะ
ตายเลย โอ้ตายเลยอุ้ยตายคนละหนึ่ง
เฮ้ยมังกรมังกร มังกรมาด้วย
ก่อนพี่
ตายคนละหนึ่งพอแล้วพอแล้วตายคนละหนึ่งพอแล้ว
มังกรด้วย
แต่คนหนึ่งก็
เนี่ยนะ5 ตัวคนละหนึ่งเลย
มานากูไอ้สัส
ระวังนะระวังนะ
เอาดิถ้าเกิดจะไปไปได้เลยนะ
เราบอก
อ้า
ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วไป
ว
เจไปได้แล้ว
ได้แล้วไปได้
ไปดิไปดิไปดิ
ไปได้ไปได้ไปได้
เดินล่างเลยนะก็ได้นะ
ไปได้ไปได้
เน
บ้าน
ไปได้
เตอร์ล่างอ่ะ
มันดันอ่ะบ้านมันดันอ่ะเนี่ย
ไปได้ไปได้
เอาเลยพี่เดินเอาเลยมินเนี่ยนมินเนี่ยนอยู่หน้าบ้านเขาพอดีเลยไปไปจบได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยนะอ้าวเฮ้ยเหี้ย ทางเขาตกว่ะ
โอ้โห
สวยนะสวยนะ
โอ้โห
ทางมันดีอ่ะ
ที่ตาย
ตายเพราะอะไรวะ
ไอ้บุ้งกี่ตาย โดนอฟิดิโอสยิงตายนะ
มาแล้ว
เดินไม่ทันน่ะเดินไม่ทัน
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไอ้นายกูบอกว่าตายคนละหนึ่งปะโถเอ้ยบุ้ง
เออนะซื้อ2 แถม 1
ซื้อ2 แถม 1ว่าแต่ฟัก
เฮ้ย
มันไม่โหดจังเลยนั้น
คิวไปไหนวะเนี่ย
โอ้โห double kill อะ
โคตรศักดิ์สิทธิ์เลยพี่คุณ
หีนี่ตรงนี้ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่ไหน เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ว่ายน้ำอันนี้
เฮ้ยอย่าตีป้อมดิเออ
เอออยู่ในฉากโอเค
ไม่ทันเหี้ย กลัวแต่กดว่ายน้ำอยู่
ไม่ป้ากูอะจีจีแต่ไม่รู้เขาจะจีจีกับมึงไหมเฮีย
อืม
เดี๋ยวนี้เข้าไปท้าทายเลยไหม
แล้วอย่าท้าทายเขาดิ
ฝีมือมันเท่าๆกันน่ะฝีมือมัน
เฮ้ย